ข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะ ขอดูพลังงานหน่อยข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ อะไรที่คุณลงทุนลงแรงไปต้องบอกเลยมันผลิดอกออกผลนะ มีโอกาสได้ไปต่อยอดด้วยบางคน ในเรื่องของการงานความดีที่สะสมมาการ ความรับผิดชอบความมั่น ความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน จะทำให้ชีวิตของคุณเบิกบานนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะมีลูกน้องเพิ่มเติม มีโอกาสได้โบนัสนะได้เงิน โอ ที ได้อะไรดีๆ เพิ่มเติมจากสิ่งที่คุณกระทำนะส่วนบางคนมีเงินเก็บก็ต้องบอกว่ามีได้ดอกเบี้ยมีผลิดอกออกผล มีโอกาสจะชวนคนไปลงทุนด้วยนะมีคนชวนไปลงทุนนะซึ่งการลงทุนเนี้ยใครที่ลงทุนไปแล้วต้องบอกเลยมีโอกาสว่าจะได้คืนมีโอกาสที่จะได้กำไรงอกงามงอกเงยส่วนคนที่ทำธุรกิจต้องบอกเลยนะ สิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำไปไม่สูญเปล่าแน่นอนมันจะผลิดอกออกผลงอกเงยงอกงามให้คุณได้เชยชมแน่ๆในเรื่องของเอ่อการเงินการทองเนี่ยนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยอ่ะที่สำคัญที่สำคัญสำหรับคนที่ เอ่อมีคู่อยู่แล้วและอยากมีลูกมีเกณฑ์นะจ๊ะนะหนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีลูกด้วยนะอ่ะต่อมาค่ะโอ้โห นะข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างที่บอกไปเลยนะมันมีโอกาสที่คุณจะเติบโตต้องบอกเลยว่าการเติบโตเนี้ยมันไม่ใช่แบบว่า เล่นๆนะเป็นการเติบโตที่ไปอยู่ในจุดที่สูงจุดที่ดีนะเออมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ได้จัดการอะไรต่างๆเยอะบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะนะเออได้เป็นผู้บริหารหรือบางคนทำธุรกิจอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าคุณจะได้ดูแลบริวารอีกมากมายอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมสุดท้ายหน่อยข่าวดีโอ้โห สมปรารถนานะข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณสมปรารถนาบางคนคุณมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตนี้นะ มีเกณฑ์เหลือเกินว่า หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้มันจะมีโอกาสให้สิ่งที่คุณเฝ้ารอสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนามาโดยตลอดเนี่ยประสบความสำเร็จสมดังใจสมดังใจสมดังปรารถนาสมดังหวังมีโอกาสว่ามันจะเป็นไปตามความต้องการของคุณนะเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ยินดีด้วยนะคะ